ครับในขณะนี้ครับท่านประธานในพิธีท่าน สมหวังพ่วงบางโพนะครับผู้ ธนัทเจนชัดกับนำท่านเข้าสู่พิธีกรรมทาง พระพุทธศาสนาต่อไป
สิ่งจากพระคุณเจ้านะครับ อิมินาสกาเลนะ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจ พันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ สะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังยามดี
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ครับ
นำพระราชดำริหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิ ชีวิตตามภูมิสังคม ในจังหวัดแพร่ได้อนุมัติงบประมาณในการดำเนินการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการพัฒนาจังหวัด จนได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดตามโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งศูนย์เรียนรู้ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ป้ายศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริระดับอำเภอบ้านทุ่งเจริญหมู่ที่สี่ในลำดับต่อไปขอกราบ
โมเล
สักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยะสุชยมังคะเลปตวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโม สังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทัก ทักขิเน สาธุอ้าวเปิดแล้ว
ครับก็ ยินดีเปิดป้ายศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
music ถ่ายรูปมาจากไหน
นะครับขออนุโมทนาด้วยนะครับ
อ่าลมมา music งานนี้ อ่า โอเคหนึ่งชุดโมทนาครับรอบต่อไปครับครับ
มาเดียวครับผู้ว่าไทยเดียวครับ แล้วก็ไทยครับคุณนาย คุณนายครับคุณนายยุทธ
ต้นเอาคนคนคนกี่น้ำก็ จะได้อเมริกันอ่ะ
นะครับเพิ่นก็ได้ อ่า นันทแกน
อ่ะ
อ่าเพิ่นก็ได้
จ๊ะเอ๋
มอบ
เชิญทุกท่านเลยค่ะยืนตาม
โต๊ะหมู่ หมู่สี่ถุงเจริญนะครับก็ต้องขอกราบ
อันนี้คือผักบุ้งใช่ไหมครับ
ขอบพระคุณท่านผู้เกียรติโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
บอก นะเรนูอันนี้คือผักบุ้งใช่ไหมครับ
และท่านนายอำเภอสูงเม่น
เอาขนาด หลังจากปลูกผักแล้วก็อาบน้ำถังนี้เลยครับ
อบต.เด่นชัยนะเป็นรถกระบะกับรถกระบะ หนึ่งคันมีประกันอีกหนึ่งคันไม่มี
จะมีครบวงจรนะครับที่ อ่า ตั้งกะทิแล้วก็ดีสานะครับท่านผู้ใหญ่ว่านะครับ ตั้งกะทิเออ
ก่อน
ครับคุณนาย ท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอ ครับคุณนายนะครับคุณนาย
เป็นกิจกรรมที่บอกถึงความสามัคคีนะครับ
ครับแค่ประวัติคุณนี้นะครับ
อิ่มไปวันหนึ่งแล้วครับ
กดคะแนนนะครับ
มี มีข้าวแดงเจ็ดก้อนอยู่ไปอาทิตย์หนึ่ง
ใช่ครับตอนนี้ อยู่ว่าเจ็ดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดนี่ครับครับ ในภาพนี้นะครับท่านผู้ใหญ่ เตรียมใส่ คือพ่อแหวนท่านผู้ว่านะครับ
กลับวัดหมดแล้ว ก็กลับวัดหมดแล้ว พวกเรานะครับ
กี่นาทีนะสดเนาะ แปดนาที
สามหนึ่งสามหนึ่ง เอาสามข้อ สามหนึ่ง พร้อมเมื่อไหร่เลิกดี
เลิกดีเลยเนาะ
คือมังคลังดีแล้ว พร้อมเมื่อไหร่เลิกดีแล้ว ทำอะไรก่อนขั้นตอน
เปิดก่อนครับนายเปิด
เปิดก่อน เหตุเจ้าพนักงานฝ่ายปกครอง โดยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองนะครับนางสาววันเพ็ญ เดชอุดมชัยนะครับหมู่ที่สี่ตำบลหัวฝายอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ครับมีเบอร์โทรให้ติดต่อด้วยนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์มีอุดมการณ์ในการทำงานคือบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนมีต้นสังกัด หน่วยงานคือกรมการปกครองครับเป็นหน่วยงานที่ อยู่ภายใต้การดูแลของกรมการปกครองถือว่าเหมือนเปิด จุดทำงานให้พี่น้องประชาชนได้บอกกล่าวผู้ใหญ่บ้านในฐานะหัวหน้าหมู่บ้านที่ราษฎรได้เลือกมานะครับก็ถือว่าเป็น ก็เป็นหนึ่งในเจ็ดหมื่นกว่าหลักของบ้านเมืองนะครับก็ขอฝากพี่น้องประชาชน ได้ทำงานร่วมกับท่านผู้ใหญ่วันเพ็ญเดชอุดมชัย ด้วยความรักความสามัคคีกันก็จะเกิดมรรคเกิดผลในการ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องหมู่ที่สี่ หมู่บ้านผู้ใหญ่มา
ผู้ใหญ่
ช่วยกันทักอ่า ใครอีกกำนันเนาะ
กำนัน
กำนันนายกมามายืนนี่ ให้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  ยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติสุนาขัตตังสุมังครังสุปภาตังสุหุติตังสุกโน จตุยิทังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวะนรพันตเถปทากิเน อย่าลืม ของพวงมาลัย กล้องมากล้องนี่ เอาละครับที่ของพวงมาลัยไม่ได้ลงสมัครหมายเลขใดนะครับ อ่า นี่เขาเรียกดอกดาวเรืองครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเนี่ยดอกเรืองเนี่ยอ่า
เป็นความเจริญ
อ่าเชิญเชิญอาคุณนาย โอ้ยิ่งกว่านักมวยอีกนะ
งานอย่างมีความสุขนะคะ
โอ้ นี่เป็นเจ้าแรกเลยนะแต่คุณพี่ว่ามาเนี่ย ฮะตั้งแต่เป็นผู้ว่าแพร่มานี่เจ้าแรกเลยนะ มาครับแคบหมูนะครับ ได้นะครับอ่า ใส่บุ้งมาโอเค กัดแล้วเว้ยวันนี้ อ่า อ่าต่อไป อ่ามา
ข้อสอบที่สอบใช้ยันตัวเดี๋ยวผมตกเลยครับ
อ่า ยกนิ้วครับกดไลค์นี่ จัดนะ